ดี คนดีชอบแก้ไข คนจัญไรชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลาย
คนมัก
คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ คนดำริชอบเสนอ คนปั้มปั้มเปิดเปิดชอบหลงหลงลืมลืม
มีอะไรอีก
พ่อแม่ต้องหมั่นกตัญญู คุณครูต้องหมั่นเคารพ เพื่อนดีต้องหมั่นคบ แล้วเราจะพบความเจริญ
มีอะไรอีก
แล้วก็
อะไรอีกจำได้มีอะไรอีก
บวชบวชบวชเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ จะตายทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้ บวชเณรทั้งทีต้องเอาดีให้ได้ จากสึกจากเณรไปต้องฝากดีเอาไว้
เก่งมาก แล้วบวชเณรได้อะไรบ้างบวชเณร
ได้
นะดูหน้าที่สองนะ หน้าสุดท้ายมั้งหน้าด้านหลังด้วย เออท่องได้ด้านหลังข้างล่าง บวชเณรได้อะไรบ้างหนึ่งไล่เลย
ได้ศึกษาพระธรรม
อืม
ได้สร้างกรรมดี
อ่า
ได้มีเพื่อนใหม่
น่า
ได้ทำใจให้สะอาด
อืม
ได้ สะอาดสว่างสงบ
อืม
ได้พบทางอันประเสริฐ
น่า
ได้เกิดสติปัญญา
อ่า
ได้ฆ่ากิเลส ได้ครองเพศบรรพชิต
อืม
ได้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย
อืม
ได้แทนคุณให้มารดาบิดา ได้สืบอายุพระศาสนา
โอ้เยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
อะไรอีกที่จำได้มีไหม
ผีผีร้ายหกตัวจำ
อ่าผีร้ายหกตัวจำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้
ผีที่หนึ่งชอบดื่มสุรา
เป็น
เป็นอาจินไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร
ผี
ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้าน รักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน ผีที่สี่ชอบคบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดทั่วไปไฮโลสิ้น ผีที่หกชอบเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ยเพื่อนท่องได้ไหม เพื่อนที่บวชมาใหม่ท่องท่องอะไรได้บ้างลูก ที่อานนท์นำแล้วเขาท่องได้ด้วย
ลูกดี
ลูกดีได้แล้วเหรอ
คนดี
อ๋อคนดีชอบแก้ไขได้แล้วนะ อ่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องว่าพระอาจารย์ฟังนะ คืนนี้ทำวัดเสร็จพระอาจารย์อบรมต่อเปิดสื่อให้ดูสื่อเพื่อน แล้วพระที่เขาอบรมอยู่ที่นู่นเขาเปิดสื่ออะไรให้ดูบ้าง
เปิดเรื่องพระพุทธเจ้า
อย่างเดียวเหรอลูก สื่ออย่างอื่นมีไหม
ก็ มีมีอยู่ครับ
มีอยู่นะมีอะไรบ้างเช่นอะไรบ้างอ่ะ นอกจากเรื่องพระพุทธเจ้าแล้ว ธรรมะมีธรรมะอะไรไหม
มีครับ
การ์ตูนอะไรไหม
เป็นการ์ตูน มันมีมีมีแต่การ์ตูนพระพุทธเจ้า
อ๋อการ์ตูนพระพุทธเจ้าแล้วดูนานไหม
ก็ สามสิบนาทีครับ
อืม คืนนี้หนึ่งชั่วโมงกว่าไหวไหม ทำวัดเสร็จกี่โมง
ทำทำวัดเสร็จ สองทุ่มค่ะ
อุ้ย ลงทำวัดกี่โมง
ออกลง หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งนะอ๋อ วันนี้เร็วขึ้นนิดนึงนะ วันนี้ลงทำวัดเร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็สวดย่อสวดนานไหมสวด พระครูพาสวดนานไหม
ก็สวดทำทำวัดเย็นแล้วก็บูรพาลสามี
โอ้โหลากยาวใช่ไหม พระอาจารย์นั่งฟังอยู่บูรพาลสาช้ามากเลย แต่ถ้าเร็วหน่อยมันจะจบเร็ว แต่คืนนี้สวดย่อเนาะ เดี๋ยวพยานให้ดูสื่อประกอบ อะไรที่มันเป็นสาระนะลูกนะ เออบอกเพื่อนแล้วก็ เดี๋ยวพระอาจารย์แจ้งพระครูว่าให้รีบทำวัดขึ้นเร็วเร็วขึ้นหน่อยนิดนึง เดี๋ยวมันจะดึกไปเนาะ โอเค
วันนี้พระอาจารย์มานอนนี่เหรอ
นอนสองคืน
เราบวชเณรเป็นนิสัยใฝ่ความดี
ใฝ่ความดี
ใฝ่ความดี
เออ
เป็นศักดิ์ศรี
สี
เป็นทายาทพระศาสนา ขอสนองคุณบิดามารดา
เป็น เป็นทางพา ใช่หรือเปล่า
ช่วยนำพา
เออช่วยนำพา
ให้เราพ้นทุกข์และสุขใจ สามเณรคือเหล่ากอของสมณะ พระจอมไตร เราจะได้ มีวิชา ผาสุกเอ่ย
ส
งสารมารดา คนยากคนจน ขอบคุณขอบคุณ ที่กรุณา เมตตาทำให้ พวกเราไม่มีอะไร มีแต่น้ำใจ ขอบคุณขอบคุณ ขอพระพุทธ ขอพระธรรม ขอพระสงฆ์ ขอพ่อแม่ ขอครูบาอาจารย์ ขอผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ทรงสนับสนุน เราขอแทนคุณ ด้วยการทำดี